สวัสดีค่ะ
สวัสดี ต้อนรับสู่รายการ
MAYA ENTERTAIN
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
และเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews สิวขึ้นหน้าอ้าขาถ่างค่ะ ได้ไหม
สิวขึ้นหน้าอ้าขาถ่าง
ใช่ อยากจะแบบมีนามสกุลยาวๆ
ได้อ้ายัง
ยังไม่เคยอ้าเลย
เห็นไหม
สักครั้งหนึ่งได้ไหม
เขาบอกยังซิงอยู่ไม่ใช่หรอ
จริงแม่
จริงไหม
ซิงเนี่ยรูจมูก <laughs> นะฮะที่ซิง
แต่ ต้องดูแลสุขภาพนะคุณช่วงนี้นะคะอุ้ยไปที่ไหนนะคะคนเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะเขาบอกว่าต้องเสริมภูมิต้านทานด้วย
อ่ะ ใช่
DB9 ค่ะเป็นสมุนไพร9ชนิดนะคะดูแลสุขภาพของคุณจากภายในสู่ภายนอกนะคะวันนี้เน้นย้ำโปรโมชั่นที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองคุณจ่ายเพียง990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแล้วก็แถมฟรีอีก1กระปุกนะคะคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นค่ะ
รีบโทรเลยคุณผู้ชมที่เบอร์ 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลฟ์สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้นเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้เนี่ยแต่งตัวให้เข้ากับคอนเซปต์ที่เราจะอ่านข่าวสักนิดหนึ่ง
คอนเซปต์อะไรคะ
New Country ได้น้องๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าเป็นสายเลือดใหม่ของวงการลูกทุ่งเลยก็ว่าได้เป็นลูกทุ่งยุคใหม่นะคุณผู้ชม
New Country
New Country มีด้วยกัน4หนุ่มด้วยกันนะคุณผู้ชมนี่เราหยิบยกมา4คนก่อน
ค่ะ ใครคะ
นะฮะน้องตินตินน้องเอมโบน้องกีตาร์และน้องหนุค่ะ 4คนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาปล่อยซิงเกิลล่าสุดเป็นซิงเกิลที่3ในชีวิตและด้วยการที่ไปไหนรู้ไหมไปญี่ปุ่น
อุ้ย ว้าว ค่ะ
ไปถ่ายทำกันที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะซึ่งกระแสการตอบรับดีมากๆน้องๆเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับซิงเกิลที่3นี้รวมไปถึงกระแสการตอบรับและอ้อนแฟนๆเนี่ยเขาจะอ้อนยังไงบ้างอ่ะฟังจากปากสี่หนุ่มกันค่ะ
ว้าว ค่ะ
ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่ 3 ครับ ชื่อเพลงรบกวนเอ็นดูมากับคอนเซปต์ฮะอ้อนทั่วไทยไปไกลถึงญี่ปุ่นครับผมก็คือพวกเราแบบ
อ้อนทั่วไทยไปไกลถึงญี่ปุ่นครับ
ไปกันหลายที่มาก
ใช่
อ้อนครับ เราเจอใครเราอ้อนหมดเลยตั้งแต่ช่วงถ่าย MV เราเจอแม่ค้าเจอ
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีแม่ค้ามี ชาวต่างชาติให้ความสนใจมากด้วยครับ
ใช่ ยิ่งตอนไปญี่ปุ่นนะฮะต้องบอกว่าซีนลิเกพี่เอ็มเนี่ยดึงดูดความสนใจทุกคนมากครับเพราะว่าเขามองทางกันไม่เห็นมันเพชรมันทิ่มตา
อ่า ใช่ใช่
เพชรมันจ้าซะเหลือเกินอะนะ
เพชรมันจ้าซะเหลือเกินแบบว่ามีแบบคนญี่ปุ่นหลายคนมาแบบขอถ่ายรูปแล้วก็แบบมียูทูบเบอร์ด้วย
ครับ อืม
อยากรบกวนแฟนๆมาเอ็นดูเราในเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
เออ
ผมก็เป็นเรื่องของกำลังใจแล้วก็พลังแล้วกันฮะเพราะว่าไปในทุกเวทีก็เราอยาก ส่งความสุขให้กับแฟนๆด้วยแล้วก็อยากได้รับพลังจากแฟนๆเพื่อให้เราแบบว่ามีกำลังในการแบบว่าโชว์หรือว่าคิดงานอะไรมาให้แฟนๆได้ชมอีกครับ
ของต้าก็อยากให้ทุกคนมาเอ็นดูในความ ในความ talent ครับ แล้วก็ความฮาของต้าที่ต้าชอบแกล้งพี่ๆเขาอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ชอบเล่นมุกตลก บางครั้งก็ฝืดบ้าง บางครั้งก็ฮาบ้าง แต่ว่าก็ทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ก็ดีแล้ว
ครับก็สำหรับเอ็มก็อยากให้แฟนๆมาเอ็นดูเรื่องเพลงของเราดีกว่าครับ นี่ <laughs> ผมเข้า safe zone เลยรบกวนเอ็นดูด้วยนะครับ
ก็อยากให้แฟนๆเอ็นดูเรื่องความ slow life ของตินตินแล้วกันนะครับ เพราะบางทีเราอยู่ในกลุ่มบ้านด้วยกันนะบางทีตินก็แบบว่าตอบช้าบ้างลงงานช้าบ้าง ก็ช่วยเอ็นดูในความ slow life ของตินตินด้วยนะฮะ
ครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับ ก็รบกวนเอ็นดูครับ จริงๆแล้วเรามีความคาดหวังว่า อยากจะให้แฟนๆนะครับเอ็นดูพวกเราเยอะๆ แล้วก็เอ็นดูพวกเรามากขึ้น เอ็นดูทั่วไทยไกลไปถึงญี่ปุ่น ตอนนี้ก็มีความหวังแบบนั้นครับว่าจะอ้อนแฟนๆทั่วไทยครับ
แล้วก็อยากจะส่งเพลงนี้ไปให้ใครก็ได้นะ เพราะทุกคนต้องใช้ การอ้อนนะฮะ ไม่ว่าจะใช้อ้อนแม่ อ้อนแฟน อ้อนเพื่อนนะฮะ อยากส่งเพลงนี้ไปให้ใครก็สามารถส่งเพลงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราใน YouTube Channel New Country นะครับ แล้วก็ MV นี้ใน Channel Grammy Gold Official ด้วยนะครับ
รบกวนให้เธอเอ็นดูสักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารัก อยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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  แบบว่าให้ลองมารักกัน
นี่อ้อนมาอ้อน
ดังมากนะเธอ จะบอกสี่หนุ่มนี้ดังมากนะ แล้วก็บอกว่าแจ้งเกิดในวงการบันเทิงแล้วก็บอกว่างานเยอะมากเลยช่วงนี้
จริง งานเยอะมาก
เยอะจริงๆ
รบกวนเอ็นดูนะคะคุณผู้ชมค่ะก็รบกวนเอ็นดูน้องๆด้วยค่ะกับซิงเกิลที่3ของน้องๆนิวคันทรี่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมาอีกหนึ่งสาวนะคะ มากความสามารถนะคะ น้องไอซ์อภิชนันท์ค่ะ บอกเลยพูดถึงความสนุกสนานนะคะ
อืม
แต่ก็รับว่ากดดันมากมากกับ
อ่า
VIP รักซ่อนชู้
อืม
เรื่องนี้เขาบอกว่าปมดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการหาชู้เนี่ย
แม่ จริง
คือมันเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือแบบว่าได้เล่นกับนักแสดงใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆตัวละครใหม่ๆ
อืม
แล้วตัวเองเนี่ยไม่เคยมีครอบครัวไม่เคยมีลูก ไอเด็กอะรัก แต่ว่าปัญหาครอบครัวต่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้แบบว่าเขายังไม่มีปัญหาครอบครัวขนาดนั้น
อ่า
เขาก็บอกว่าได้ผู้กำกับนะคะ มาช่วยตีโจทย์ให้
อืม
อธิบายเรื่องราวแต่ละฉากแต่ละตอนให้รวมถึงได้ร่วมงานกับคุณเผือกค่ะพงศธร
อ๋อในเรื่องนั้นเป็นสามี
สามีนะก็เลยบอกว่าเผือกเนี่ยเขาเป็นแนวแบบว่า
ค่ะ
comedy ก็รู้สึกเกรงแล้วก็รู้สึกกลัวแต่ว่าเผือกเขามีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วก็ได้แบบถ่ายทอดเรื่องปัญหาครอบครัวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องไอซ์กันเลยค่ะ
อื ม อ่า
วันนี้ก็มาโปรโมทนะคะละครเรื่อง VIP ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้ดูหนังเอ้ยได้ดูละครพร้อม ๆ กันในโรงหนังกับหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ ดูเองก็สนุกเองอ่ะไม่รู้ว่าพี่ๆได้ดูไหมแต่ก็รู้สึกว่าเออเราหายเหนื่อยเลยที่เราเล่นไปที่เราเครียดกันทุกคนแบบกับบทต่างๆเงี้ยเราตัดออกมาแล้วคือสนุกมากอ่ะมันสนุกมากเลยนะคะ ด้วยความที่บทด้วยอะไรด้วยแล้วมันเป็นแนวใหม่ที่เราก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ด้วยบรรยากาศในกองด้วยแบบว่านักแสดงร่วมงานอะไรเงี้ยคือสนุกบรรยากาศในกองสนุกมาก แต่ว่าเหมือน เส้นเรื่องของใครของมันก็คือมีความเครียดมีความแบบตึงเครียดของแต่ละบุคคลอยู่แล้วด้วยเส้นเรื่องเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะต้องตามหาชูด้วยต้องแก้ปัญหากับเส้นเรื่องของแต่ละคนอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้รู้สึกสนุกมาก
มันมีกดดันบ้างไหม
กดดัน
ที่แบบ
กดดันของ
ตัวอะไรหลายอย่าง
คือจริงๆอ่ะทุกคนเล่นเก่งอยู่แล้ว ทุกคนเล่นเก่งมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างแต่คือที่เราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วก็คือจะมีน้องปุ๊กซึ่งเรารู้กันอยู่แล้ว เราเคยเล่นละครด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ทุกคนเก่งมากๆค่ะ แต่ว่าที่กดดันมากๆของไอซ์คือแบบ เรื่องนี้คือมีครอบครัวเลยมีครอบครัวแบบเป็นครอบครัวแล้วเลย แล้วก็มีลูกแล้ว ใช่แล้วก็มีลูกโตแล้วด้วยอะไรเงี้ยหรือความโตของตัวละครความโตขึ้นของเราอ่ะมันจะต้องแบบ แตกต่างจากเดิมที่เคยเล่นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยจะต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากๆเรารู้ว่าโอเคการมีครอบครัวการรักลูกอะไรเงี้ยเราพอจะอินได้กับการรักลูกอะไรเงี้ยแต่ว่า ปัญหาครอบครัวมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะก้าวไปถึงตรงนั้นเลย เพราะมันไกลตัวเรามากอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการทำงานที่ต้องแข่งขัน การต้องอัพเงินเดือน จะต้องแบบจ่ายค่าเทอมลูก ต้องไปรับลูกที่โรงเรียน จะต้องผลัดกันกับสามี ต้องผลัดเวรอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยไกลตัวเรามากมากๆจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่า ทั้งพี่มีผู้กำกับแล้วก็พี่อ้าอีกคนนึงอะค่ะก็คือช่วยอธิบายตรงเนี้ยให้เราเข้าใจได้มากมากเลยทำให้เราตีโจทย์ออกมาได้แต่รวมถึงพี่เผือก ถ้าไม่ได้พี่เผือกนี่คือแย่บอกเลยแบบต้องขอบคุณพี่เผือกมากๆค่ะ เพราะว่า คือจริงๆเอาตรงๆเลยตอนแรกอะไอแบบกลัวมากนะเล่นกับพี่เผือกเพราะว่า เห็นนะเขาคือมันมาแนว comedy อะ comedy เลย แต่ว่าเส้นเราคือดราม่าสุดๆอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็คิดว่าแบบซีนดราม่าเราจะไปถึงไหมเราจะแบบเราจะข้ามไปถึงตรงนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเข้าซีนครอบครัวหรืออะไรเงี้ยพี่เผือกก็ช่วยไอได้เยอะเพราะว่าพี่เผือกเองเขาก็มีครอบครัวเขาก็มีลูกอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันแล้วเราก็ปรึกษาพี่เขาว่าพี่เราเทอมหนึ่งคือก่อนหน้าที่จะถ่ายอะค่ะเราจะมีทำกันแบบเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยแล้วคือไอก็จะศึกษากับพี่เผือกว่าแบบพี่เทอมหนึ่งเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เราจะต้องหาเงินกันเท่าไหร่แล้วความเครียดเราตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเครียดกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยกับการมีลูกมีเด็กที่เราต้องดูแลอะไรเงี้ยพี่เผือกก็ช่วยได้เยอะมากค่ะ
เอ
นี่ค่ะเป็นยังไงล่ะ
ใช่ค่ะ
น่าดูมาก VIP รักซ่อนชู้แล้วสรุปแล้วใครคือชู้
น่าดูน่าดูเรื่องนี้
นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แม่คุณผู้ชมรู้มาว่าชู้เนี่ยส่วนใหญ่มันจริงอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละ มันไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย
ถูก เออไม่ก็เพื่อนไม่ก็คนรอบข้างไม่ก็นะ
จริงๆ เอาง่ายๆเรื่องแค้นคุณผู้ชมเรื่องแค้นที่คุณแอฟทักษอรเล่นกับคุณแต้วอ่ะ
จริง ใช่ใช่
ชู้ก็คือญาติคนในบ้านเนี่ยนะ
ญาติตัวเองจริง
แล้วก็มาเกมรักทรยศชู้คือใคร
ก็เนี่ย
ชู้ก็คือคนรู้จักกันนั่นแหละเนาะ VIP รักซ่อนชู้ก็บรรดาเพื่อนๆนี่แหละเนี่ยคนในออฟฟิศเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ เออ รอบแบบวนเวียนอยู่กับเรานี่แหละค่ะ
จริงนะฮะเอา
อยู่ที่ใจนะคะว่าจะหนักแน่นพอหรือเปล่า
ถูกต้องฝากติดตามด้วยค่ะ VIP รักซ่อนชู้
ใช่ค่ะ
ไป